แอบพากย์ มังงะ เต็มใจนำเสนอ ราชันเซียนหมื่นภพหวนคืนแห่งนคร อ่านได้ก่อนใครที่เพจเคล็ดวิชามหาเซียนนะครับ ตอนที่ 20 ทางหลวงชานเมือง รายงานหัวหน้าไปหลง เป้าหมายอยู่ด้านล่างครับ เข้าใจแล้วอีก10 นาทีพวกนายคอยมารับฉัน เอ๊10 นาที ถ่อมตัวไปแล้วครับ ไอ้หน้าโง่ที่ไหนจะทนรับมือหัวหน้าได้เกิน2 นาทีกัน ฉันพนันเลยว่าแค่2 นาทีเท่านั้นไอ้เวรนี่มันจะเก่งสักแค่ไหนเชียว หัวหน้าของพวกเราเป็นผู้มีพรสวรรค์ในระยะพันลี้นี้เชียวนะ เฮ้ยหยุดก่อนครับ ฉันมาจากกลุ่มมังกร มีสนไว้ โดดข้ามแม่งเลยเฮ้ยไอ้เวรนี่ฉันยังพูดไม่จบเลยนะไฟ ชิง อีหลบ ฉันไม่รู้จักกลุ่มอะไรทั้งนั้นตอนนี้ฉันมีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องไปทำ <laughs> แกฝึกตนอยู่ในถ้ำหรือไงแม้แต่กลุ่มมังกรก็ไม่รู้จัก กลุ่มมังกรของเราคือผู้ก่อตั้งกฎของโลกผู้บำเพ็ญเพียร ไม่สนเอ๊ะ แกจะไม่ยอมกลับไปกับฉันดีๆสินะ ขอดูหน่อยเถอะว่าแกจะแน่สักแค่ไหน ชิง ชูฟูฟู ไปชูชูชู เอ๊ะ ตอนนี้ฉันกำลังอารมณ์ไม่ดีสุดๆเลยนะเว้ย แล้วมันยังไง ชิง หลบได้ อะไรกัน ทำอะไรมันไม่ได้เลย เชื่อ แข็งแกร่งเกินไปแล้ว ปุ้ม โดนต่อยซะ อย่ามายุ่งกับฉัน <coughs> ทำไมถึงเป็นแบบนี้ <coughs> ฮะอะไรกันนี่ นี่เขาล้มหัวหน้าได้ ภายใน2 นาทีเลยงั้นหรือเนี่ยพระเจ้าหัวหน้าไปหลงนี่เป็น ท็อป10ขององค์กรเราเลยนะเนี่ยเป็นไอดอลของฉันเลย ไม่ได้ เราจะมาแพ้ไม่ได้จะทำให้กลุ่มมังกรเสียชื่อเสียงไม่ได้ อย่าถ้าไม่ตาย รับไปซะ โอ้มีนกแปลกประหลาดอีกแฮะดึกดื่นดื่นอย่างนี้ยังจะมาวิ่งบนถนนอีกเหรอเนี่ย เฮ้ยนี่มัน ชา พระเจ้าช่วย นี่ลูกเจอเทวดาหรืองั้นเนี่ย ต่อกันตอนที่21กันนะครับ ห้องประชุมองค์กรมังกร อะไรนะ สำนักเย่าถูกทำลายแล้วหรืองั้นเหรอ ลูกศิษย์ของวุโสอี้ไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ เก่งขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ใช่ค่ะ พลังของเขาแข็งแกร่งมากทีเดียวตอนนี้หัวหน้าไปหลงพาทีมไปจับกุมเขาด้วยตัวเองแล้วค่ะ ผู้โสเว่ย ไปทำอะไรมานะดูหนุ่มขึ้นอีกตั้ง10 ปีเลยสงสัยต้องหาโอกาสถามสักหน่อยแล้ว เอ๊ะ ดูไม่ออกเลยว่าเด็กหนุ่มนี้จะมีความสามารถขนาดนี้ สำนักเจ้าถึงจะได้ ไม่ได้มือสะอาดแต่ถึงยังไงก็เป็นพันธมิตรขององค์กรต้องหาวิธี รักษาความสงบไปก่อนที่เหลือข้าจัดการเอง ไม่ดีแล้วค่ะ หัวหน้าไปหลงแพ้แล้วค่ะ หยุดภารกิจพาไปหลงกลับมารักษาตัวที่เหลือข้าจัดการเอง ค่ะ ไปที่ ไปเป่าธง ไปเป่าธง ผู้โซเว่ยเขามาแล้วครับ หยุดก่อน ตาลุงที่ประมูลจู้เทียนตั้นไปนี่ ชิงฟุบ เดินผ่าน ไม่อยากรู้ความลับของน้ำเต้าจักรวาลงั้นเหรอ ว่าไงนะ แรงกดดัน เดี๋ยวก่อนข้าไม่ใช่ศัตรูของเจ้า ข้ามาเพื่อช่วย อย่างคุณน่ะเหรอ ช่วยยังไง น้ำเต้าจักรวาลเป็นอาวุธที่ร้ายกาจแต่ไม่ต้องห่วงพวกเราองค์กรมังกรมีวิธีแก้ เอ๋ องค์กรมังกร เมื่อกี้ฉันก็เพิ่งโดนคนจากองค์กรนี้โจมตี เอ๊ะ มันเป็นความผิดพลาดไม่ต้องห่วงแค่มากับข้า เจ้าจะได้รับคำตอบ ผมจะยอมเชื่อคุณสักครั้ง เชิญครับ <laughs> รายงานครับ ท่านเหยาจี้ คนที่มาบุกรุกสำนักของเราโดนองค์มังกรพาตัวไปแล้วครับ เข้าไปสิ พวกเราจะรออยู่ข้างนอก แย่แล้วค่ะท่านผู้อาวุโส สำนักเย่าจะมาเอาตัวเขาไป เอ๊ะ ทำไมถึงได้มาไวขนาดนี้ล่ะ ไม่ต้องตกใจไปพบพวกเขาก่อน ฮู้ เลยยินว่าพวกคุณพาตัวมันมา <laughs> ฉันได้รับคำสั่งจากท่านเจ้าสำนัก ให้มาพาตัวมันกลับไป เอาตัวมันออกมา เอ๊ะ นี่มันเหยาจี้นี่ ลูกศิษย์ของผู้สืบทอดสำนักรุ่นที่36ไม่ธรรมดาแล้ว ข้าเองก็ไม่ได้ติดต่อกับเจ้าสำนักเย่ามานานแล้วเหมือนกัน ช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างล่ะ ฮึ เลิกทวงเวลาได้แล้ว เหยาสือเป็นน้องชายคนเดียวของเจ้าสำนักเรา ได้สติแล้ว ก็เอาตัวมันออกมาวันนี้ฉันจะต้องเอาตัวมันกลับไปให้ได้ใครหน้าไหนก็ขวางข้าไม่ได้ เอ๊ะยังหนุ่มยังแน่น อย่าใจร้อนสิคุยกันดีๆก็ได้ เฮ้ อย่างแกน่ะเหรออย่าคิดว่าจะผ่านเรามา เรายอม จะหมายถึงเรากลัว ความสามารถของแกตอนนี้ยังเป็นผู้พิทักษ์อยู่ได้หรือไง ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ไปพักซะเถอะ เฮ้บังอาจ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่แกจะมาทำตัวอวดดีแบบนี้ได้ อย่าคิดว่าพวกเราไม่รู้ ว่าพวกแกกำลังทำสิ่งเลวร้ายอะไรอยู่นะ สักวันกรรมจะตามสนองพวกแก เฮ้ยเอาสิ ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกัน ว่ามันจะสนองได้เร็วสักแค่ไหน ถ้าฉันจำไม่ผิด พวกยอดฝีมือทั้งหมดออกไปทำภารกิจหมดแล้ว ไปลงเองก็โดนยำไปจนเละแล้ว <laughs> ที่นี่นะไม่มีใครมาหยุดฉันได้อีกแล้ว เอ๊ะ เอื้อ จบตอนแล้วนะครับโดนใครต่อยเนี่ย อ่านผิดติดขัดตรงไหน ต้องขออภัยด้วยนะครับผม กด Subscribe กระดิ่ง ด้วยนะครับ